สวัสดีครับจากนัทนะครับมาแล้วนะครับสำหรับรถสวยราคาคุ้มนะครับหลายหลายท่านนะครับติดตามนะครับรอคอยตัว แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับที่นัทได้ปรับสภาพนะครับวันนี้นะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่ชายนำมาให้ขายหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยนะครับอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานเช็คใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้เป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสวยๆสภาพเหมือนรถใหม่นะครับรถสิบหกปีแต่ว่าการ เก็บงานการปรับสภาพนะครับเช็คให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ยางนะครับจัดยางสยามมิตรนะครับยางหลังเป็นโอตานินะครับให้ใหม่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นผานนะครับเป็นผานพวนห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับใบเต็มๆนะครับชุดท้ายนะครับสลักนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์รางเครื่องมือนะครับได้ใหม่แผ่นหลังคาใหม่นะครับกระจกเบาะใหม่นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับท่อลั่นทุ่งสวยๆครับใครที่สนใจนะครับทางร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่ซี่นะครับทดสอบระบบรีวิวการทำงานครับรถใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที ครับเครื่องเกียร์ดีระบบพร้อมใช้เช็คเรียบร้อยนะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับตัวนี้นะ อ่า สามสิบสี่แรงม้าครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า เก่าแต่เก่าครับตัวนี้ ทนโคตรๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับใครที่สนใจทางภาคใต้อยากได้รถคันนี้นะครับไปไว้ใช้ตัดหญ้าในสวนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับอะไหล่นะครับก็มีขายตามศูนย์คูโบต้าทั่วไปนะครับไม่ใช่รถ รถประกอบญี่ปุ่นไม่ใช่รถเก่าญี่ปุ่นนะครับประกอบจากญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่นำเข้ามาขายในไทยนะครับแล้วก็การใช้งานดีมากๆนะครับหลายท่านถามหามาเยอะนะครับนี่ฮะโฟร์วินทำงานปกติครับ อะไหล่ซีลนะครับก็ยังใช้กับพวก แอล สามหกศูนย์แปด ได้ด้วยนะครับซึ่งอะไหล่ตัวนี้ถูกมากๆนะครับสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับสวยๆระบบพร้อมใช้ครับยางใหม่ทั้งสี่เส้น อ่ะปั่นเลย พี ที โอ ตัวนี้มีสองรอบปั่นนะครับเป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ ไมล์ชั่วโมงความร้อนขึ้นปกตินะฮะ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงการทำงานนะครับห้องโดยสารสวยกว้างนะครับอ่า พร้อมลุยครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำวนดีเลยนะฮะ ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับชัดเจนนะครับเหมือนเดิมนะครับหนึ่งแสนเก้าเอ่อสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะไม่ใช่สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบเออเบิร์ดไปหลายขวดแล้วครับพี่น้องนะฮะสนใจนะครับมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีราคาอีกครั้งครับสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเด้อสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทขายเงินสดแล้วก็ออกผ่านธกสนะครับขอบคุณครับ